การระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกที่ 4 ในไต้หวันปะทุขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้ว่าผู้ป่วยอาการเบาไม่ต้องรายงานการติดเชื้อ แต่ในช่วงที่ผ่านมาความต้องการชุดตรวจ ATK เพิ่มขึ้นอย่างมาก ประชาชนสะท้อนว่าไม่สามารถหาซื้อชุดตรวจ
我们从大概5 月开始就发现民众对于快筛的需求确实有增加。
ATK ได้ ร้านขายยาหลายแห่ง ขายชุดตรวจจนหมดเกลี้ยงหวังมิงหยวน โฆษกของสมาคมเภสัชกรไทเปกล่าวว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่าประชาชนมีความต้องการชุดตรวจเชื้อโควิด -19 ด้วยตนเองเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของนโยบายการกักตัว
那我想这个还是可能得益政策改变，那大家在口罩的这段时间，所谓的免疫负债，感染的人也越来越多，整个自己也是突然一下子被买完之后，像我们就有陆续在这个礼拜都会陆续进货，所以其实供应上的一个量是没有问题的。
โดยในช่วงนี้ประชาชนเริ่มถอดหน้ากากมากขึ้น ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้น อย่างไรก็ดีทันทีที่ชุดตรวจถูกซื้อจนหมด ทางร้านขายยาก็นำเข้าชุดตรวจเรื่อยๆ ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการแน่นอน นอกจากความต้องการชุดตรวจ ATK เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้ว หลังจากไต้หวันลดระดับโควิด-19 เป็นโรคระบาดทั่วไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม การรายงานติดเชื้อโควิด
我们得到的讯息是回归纸本时代，
-19 ต่อหน่วยงานสาธารณสุขจากเดิมใช้วิธีรายงานผ่านข้อความมือถือก็เปลี่ยนมาเป็นการดำเนินการผ่านเอกสารส่งผลให้เจ้าหน้าที่แผนกควบคุมโรคติดเชื้อต้องรับภาระหนัก
某些纸本只要是进到隔离病室里面给确诊病人或他的家属签署，再回出来的话，那这个是其实可能是有潜在污染的风险。
มีงานธุรการเพิ่มขึ้นกว่าก่อนโรคระบาดถึง 2 เท่า
承接这么多复杂的国家的要求的期待的
ทั้งนี้ผู้ป่วยโควิดที่ต้องการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในปัจจุบัน
任务，其实是非人可以做的。
จะต้องได้รับหนังสือแนะนำให้รับการแยกรักษาในโรงพยาบาล พร้อมตราประทับจากแพทย์ในแผนกควบคุมโรคติดเชื้อ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่แผนกควบคุมโรคจึงดำเนินการส่งอีเมลไปยังกองอนามัยในท้องที่ หลังจากได้รับหนังสือตอบกลับยืนยันให้แยกรักษาตัวจากกองอนามัยแล้ว ต้องนำเอกสารดังกล่าวไปให้ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยลงชื่อ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้จะต้องดำเนินให้เสร็จสิ้นภายใน 24 ชั่วโมง หากไม่ดำเนินการตามระเบียบ นอกจากอาจถูกปรับตามกฎหมายป้องกันและควบคุมโรคติดต่อแล้ว การส่งเอกสารไปมาเช่นนี้ ยังมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อโควิด-19 อีกด้วย
我们得到的讯息是回归纸本时代，
คุณเฉินอีจิน ประธานสมาคมควบคุมโรคติดเชื้อแห่งไต้หวันเผยว่า
某些纸本只要是进到隔离病室里面
ในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่ต้องดำเนินเรื่อง
给确诊病人或他的家属签署
หากตรงกับช่วงวันหยุด
再回出来的话，
ก็ต้องหาเจ้าหน้าที่มาทำงานเพิ่มเติมในส่วนนี้
那这个是其实可能是有潜在污染的风险，至少是要牵涉家人，
ซึ่งโดยปกติแล้วเจ้าหน้าที่แผนกควบคุมโรคแต่ละคนมีภาระงานที่มากอยู่แล้วต้องประสานงานกับแผนกต่างๆในโรงพยาบาล 6-8 แผนกขณะเดียวกันก็ต้องจัดสรรกำลังคน
你要专人，但是我们每一个人都知道身上很多很多的案子，那我们每一个感管护师，以台大来讲，他要照顾608个单位，
ให้รับหน้าที่รายงานการติดเชื้อต่อกองอนามัย
他同时我们要拨出人力
จึงส่งผลให้เจ้าหน้าที่หลายคนรับงานไม่ไหว
来承接这个法定传染病的通报。
ทางด้านศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคไต้หวันระบุว่า การรายงานติดเชื้อโควิดผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ถูกยกเลิกการใช้งานแล้ว แต่ขณะนี้กำลังดำเนินการปรับปรุงแผนเพื่อลดภาระงานด้านธุรการของทางโรงพยาบาล ซึ่งรวมถึงระเบียบการรายงานติดเชื้อภายใน 24 ชั่วโมง จะขยายเวลาออกไปเป็นภายใน 72 ชั่วโมง คาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ระเบียบใหม่เร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้ เจนรีตันดาราทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน